สองเกียร์สองเกียร์ อ๋อ โอ้
หายกันนะนี่ จะเอาตัวไหนก่อนครับ เจ้าของไม่ยอมออก กล้องนะครับ
ไหนเจ้าของเจ้าของเจ้าของนู่นนู่นนู่นเจ้าของนู่น
เจ้าของไม่ยอมออกกล้องครับ
<laughs> วันวันนี้เราพามาดูรถอะไรครับนี่
ต้องให้ตัวแทนรีวิว
Kawasaki อะไรครับ
Victor ครับ Victor
Victor อะไรแน่นๆเลยนะครับ นี่ เจ้าของรถไม่มารีวิวเลย ปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มบน โลโก้แดงนะ ปั๊มบนนะโอ้อันนี้อะไรเนี่ย คราบเขม่าวดินปืนนะ มือคลัตช์ โช้คทองนะครับ โช้คทอง ชุดสีใหม่ทั้งหมดนะ ฝาน้ำมันอะไรนะ
เค ที เอ็ม
ฝาถัง เค ที เอ็ม นี่สติกเกอร์สองทีนครลำปางนะอะไร
ชุดแข้งนี่น่าจะไล่มาหมดแล้วครับ
เต็มเลยนะชุดแข้ง ดูดูขบูดูขบูนะครับอือหือเต็มระบบครับคันนี้
อันนี้ลีดอะไรครับเจ้าของรถลีดเดิมหรือว่ายังไง ลีดคาร์บอนนะครับใบคาร์บอน อันนี้ก็เกียร์น่าจะเป็นเกียร์โยงครับโยงไปโยงมา
เกียร์โยกไปโยกมานะ สวิงอาร์ม
อาร์มเดิมนี่ อันนี้อาร์มเดิมติดรถใช่ไหมครับ
ดามล่างนะครับสเตอร์แต่ง อาร์มแต่งนะของแต่งเยอะจัด โช้คเกตซี่นะ โช้คหลัง เกตซี่ ได้น็อตทอง เจ้าของมาอู้ห้อมหัวอะไรอย่างกับโหราคาละคือบางคนท้ายนี่ ฟิล์มลอยน้ำใช่ไหมครับ แต่งานก็เนียนอยู่นะครับงานเนียนอยู่ งานอากาวะอีกแล้วแน่ Victor นะครับ Victor ปั๊มหลังนะ เก็บน็อตทองนะ ทุกจุด ท่อ ทั้งใบนะครับของ วิทนะครับ ใช้เฉพาะสนามแข่งนะ อันนี้จูนดีเซลนะควันดำ คันนี้ดีเซลนะ ปั๊มหลังปั๊มหลังของ เรมโบอะไรทั่วไปอีกแล้วนะคันนี้นะ
ด้วงงาน ยี่สิบ เอ
สามสิบ เอ เลยนะอันนี้นะ
สายนี่ก็ทั่วไปเอินทั่วไปครับ
อะไรทั่วไปอีกแล้วคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูชุดเบรกหน้ากันนะ ชุดเบรกหน้า
แบมโบ
เบรมโบ
งาน ห้า เอ
<laughs> งาน ห้า เอ นะ จานอะไรนะ จานทันตะวัน
จานเกียร์เข้าหมาครับ
อันนี้จานเกียร์เข้าหมานะ เนี่ย ดู เก็บเก็บจะเท่าล้อล้อหน้าแล้วนะ ล้อของโยโกนะ สายก็สายถักทั่วไปนะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับ คันนี้ อะไรก็ทั่วๆไปครับ
อะไรทั่วไปอีกแล้ว
แท้บ้างเทียมบ้าง
อืม เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆคันอีกทีนะ เจ้าของรถเขาไม่กล้าพูดนะ
เอาอายครับ
เราเราไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่นะ ก็เอาตามที่ได้เนาะ เอาตามที่ได้แล้วให้ให้ดูให้ดูรอบๆคันไปก่อน นี่นะก็ค่อนข้างจะสะอาดตานะครับคันนี้ สองจังหวะในตำนานของกำนันเอ็มนะ นี่นะ ในลำปางหายากครับ คนแต่งสไตล์นี้ไม่ค่อยมีนะครับขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับ
สตาร์ทหน่อยครับ
สตาร์ทสตาร์ท
ขาไม่ดีครับ
ฟัง ฟังเสียงหน่อย โอ้ เสียงใสๆเลยนะครับ
ไปเลย
เสียงใสๆเลยนะ ท่อวิทย์นะ วิทย์ไหน
เสียท่อครับ
พอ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 ไล่ยุงไล่ยุงไล่ยุงนะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำโปรเจกต์เวฟวาน แอล อี ดี นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ